การอยู่ครองเรือนเนี่ยเป็นโสดาบันได้ไหมเป็นได้ ตรัสไว้กับช่างไม้ บอกช่างไม้ถ้าเธอมีคุณธรรม4ประการ คือเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และข้อที่4คือมีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้ นะเป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการเสียสละอยู่ครองเรือนเนี่ย นะแค่นี้โสดาบันแล้ว นะ ดังนั้นโสดาบันเนี่ยโยมอย่าไปวาดว่ามันสูงเกินไกลเกินมันพอจะเอื้อมได้พอจะเอื้อมได้ นะ ไม่ไกลมากนัก สมมุติว่ายังทานเหล้าอยู่เนี่ย ถ้ายังทานเหล้าอยู่ <laughs> จะทำยังไงดีเป็นโสดาบันนะ ผู้เจ้าบอกว่าไปรักษาศีลแค่3ข้อแรกก่อนนะ แล้วบวกสัมมาวาจา4ข้อเข้าไปไม่พูดเรื่องสุรา นะ แล้วก็มั่นคงในพระรัตนตรัยนี่โสดาบันละ ไม่มีข้อสุรา เห็นนะเข้าท่านะ แต่โยมทานเหล้าแล้วห้ามพูดเพ้อเจ้อนะ เพราะไปคุมสัมมาวาจา4ข้อแทนสุราไง เห็นนะ มีอะไรทดแทนขึ้นนิดหน่อย เนี่ยมันมีมุมพลิกไปพลิกมาอย่างเนี้ยนะ ถ้าเราไปศึกษาดีๆโอ้โสดาบันนี้พอไหวพอไหวนะ